เอาสบายดีพี่น้องเนาะมือนี้ก็สิไปเล่นเมืองสกุม่าเนาะพี่น้องกูเลยแข้งจับปลาซักกูเลยทั้งตลาดกูเนาะสิไปขอเมียให้น้องเนาะให้มกกาบาดดอนเมืองเนาะไปเบิกบรรยากาศเหมือนกันพี่น้องไป บัวบานเขาเยอมากทุกทน,น,น,น Bên lúc hai em mẹ, hai bọn em hồ tay nái, mi kuai tay là Lịch sử ba nằm tay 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 nằm มรมดาติดบินแต่ใจดวงนี้ก็อยากจะโบยบินขึ้นไปสูฟ่ฟ้าไกลย้อนอยากได้คนงามลงมาเป็นดูใมแม่เจ้าบอตอ้องเคินเจ้าบอตออ้องอายเพราะว่าอายหักเจ้าสุดหัวใจแต่อยากไห้เจ้านั้นมาเป็นดูไฟแม่เจ้าหนะ้าฮักให้แอบฮัดเจ้ามาแต่โดนแต่บ่ก้าบอกไปก็มาติดที่ว่าเจามีคนหัว นนแต่หักของไอ้นี่มันอ่อนโนอยนไอ้มีหักเจ้าก็ไม่น่ามันน้องนางคนงามคงบอกโซเจ้าหักเจ้สาสดใสอ้านเดยอยากได้ไปเป็นลูกไผ่แม่ แฟนไปมันไปขอเจ้าไว้ที่บอกว่าพ่อจัดงานขึ้นไว้ไว้ไคยยอนอยากได้เจ้าเป็นลูกภัยแม่ไอ้บอกได้รวยแต่ไอ้อยากได้เจ้าเป็นแฟนเสียวใสเอาแวนไปมันไปขอเจ้าไว้ in me ya le l ได้10กล่อง

ต้องไปต้องลงุาด้วยกันอดข้องไปพนี่ตอีออกันต้ามอส่งอดทั้งดังตอนนี้ตอนนี้ใหญ่ขึ้นไปแต่งตงลงมาตงมั่นแตงมันลงงานตั่นขอบคุณมาที่อ้องั้งั้เอาไปแตม้าั้งแตงไม่แตงมั่นแต่่องงมตไม ไอ้าไปนะเจ้าเป็นเป็นยังกับปูปูดีไม้ส่งกับไอ้เบี้ยน้องเบียนองเบี้ยน้องเป็นพ่อหรือาโอ้เป็นพ่อของ เามาก่อโอ้สดแว่าผุ no ้เาหน่อยไ้ิเนาะก็ยังหนุ่มอยู่เนาะจริงเถาหม่อน้ถาที่สองผุ้เถาที่สองมีเสือเสือเขียวเอฟซีฮองแขกไว้ได้พี่ต้อมือดีเดีอเสียวลลกสองนับเลยกำลัง้ะล่อแล้วดิ ซื้อได้ก็ซื้อดกซื้อมันซื้อมานซุกมาด้ซุกมาขุมซีเนาะหรือว่าเต่กหนึ่งนอนนี่เนาะอเปนาดอกอเลยโอ้โหขอบใจหลายๆหมากไล่หมากไล่ไออะรนแบบ้งยนว่าเพ่เทิงต้อจะเป็นไอดอกพ่ออะะนเหีเพื่ออ้โอมให้เพ่อวามนิงแต่ว่านอกนี้เฮ็ดฟังเงือนดอะารแแบบแบบนันเนาะ จากตกลกกันได้เลยครับเพราะเขาสะมาคี่ได้บ้าน,นมันติงมาครึ่งอยู่ลุกเราได้จริงมันติงอยิ้มโอไว้แล้วส <c oughs> ิ่งเลยคนเขาจะไปจะพาเบ่งยอดเขาเองเ <c oughs> <c oughs> จ้าอ,อ <c oughs> ะไรโอ้ตายวิดีโออารมณ์ยิ่งดีพาเบ่งเนาะเขาสะมาคี

มกพังมกป้างมกพังเนาะหวานหวานาโลโซหา,าโอ้พี่น้องไล่เลย จมาสักเด้อก่อนเลียซสายไปจมาสักมีทุกอย่างคนว่าหานแหลกเลยดิลายเลยมีตำรวานอปวกตกกรปวกปีปวดตปปีงวะ เฮ้ยอันั้นมมีบอกกระผดถอดมูมี่เกระผดถอดตัดว <c oughs> ันนี้บอกข้าววันนี้เด็กก็กระโผดอยากกินกระโผดถอดนะดิแล้วเราไปปลาเบี้ยวยังไงวกสี้ยตัวการามาเสุพรรณพลบเจ็ดจะบอกเ้ยนีแล้วบอกเต็มมูตะคือ ปัตยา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 มีขัวขามบ่ขัวขามทะเลแล้วปัตยาเขาาตใหม่เเห็ดใหม่น้อต้นนั้นเป็นฮองกงหนัง้าวตัวนึงกับไซองนียนี่ทางหนอได้การท้งส เาเติมเนาะไว้เบิรดขือจะมเบิร์ดรดักสองต่างบัรวีคัวอยู่พี่เนาะใกลเติมคัวกันดียอคัวปัยเนาะประมาณสามร้อยล้านประมาณสามร้อยล้านคืวัยอันี่ทานงานงนี้เป็นห้องกง มาที่ญีปุ่นเดยกดูผ่าก็คักนะกำลังทีเขาตองม่กปัตยานีอะเดวงเวียนยังวงเวียนปัตยาบ่อปัตยากลางปัตยาไต้ปัตยานเนื้อเหอดเคยไปอยู่วะจ๊ะปัตยาเคยเห็นนี่ทรทัศนาโอ้โหอ เคยเนเคยเนกลานเดียางกงันยี่มากตอนนี่แหละมากขันนย่มากขันแต่ตอนนี้ผาเขียวผัดยาญขออื่นขอกันยี่มากเจ้าอุตส่เอเ้อนกัเนาะรอพิองตอนนี้ก็ได้กลับมาหอดื่นเลยเนาะก็ที่ว่าบรรยากาศเอเคล้นนั่นแหละเจ้าว่าเจ้าสาวยุ้งเทปูมีเดบพอก็แม่ไปคอกันทางเด๋เนาะ ผมเลยง่ายขอบคุณมากผมเลยก็ต,ตกลงกันได้แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะกะสิประมาณนั้นเนาะบรรยากาศเนาะขอขอบใจสบายดีบ๊ายบาย